แน่นอนวันนี้ค่ะเราจะมีการสัมภาษณ์นะคะดรสันติสุขโฆษิอาภานันท์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท SONIC อินเตอร์เฟซจำกัดมหาชนหรือว่า SONIC นั่นเองนะคะโอ้เขาก็มีการปิดนะปิดงบปี 2564 แล้วกำไรค่อนข้างเติบโตดีเลยนะมันเป็นการเติบโตถึง 5 ไตรมาสติดเลยนะพี่จิมแล้วมาดูทิศทางนะคะว่าไตรมาสที่ 6 จะเป็นอย่างไรแล้วเขาวางแผนธุรกิจแบบไหนนะคะตอนนี้ขออนุญาตต้อนรับนะคะทางดร.สันติสุขนะคะตอนนี้อยู่ในสายกับบอลแล้วก็พี่จิมแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะได้ยินบอลกับพี่จิมชัดเจนนะคะ
ครับผม
อ่ะโอเคอันดับแรกค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางผู้บริหารค่ะแนะนำว่า SONIC ของเราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ครับSONIC เราเป็นผู้ให้บริการโลจิสติกระหว่างประเทศแบบครบวงจรนะครับ
ค่ะ
คือก็มีให้บริการทุกโหมด ไม่ว่าจะเป็น Air Freight Sea Freight หรือจะทางบก Cross Border Warehouse ทุกอย่างนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกนี่เราให้บริการแบบครบวงจรครับผม
อืม
ค่ะโอ้ปีที่แล้วนี่เป็นปีของโลจิสติกเลยนะทุกบริษัทเนี่ยเติบโตค่อนข้างเยอะเลยทีนี้ SONIC เองเรามีผลประกอบการในปี64ที่ผ่านมาเติบโตเท่าไหร่จากปี63บ้างคะ
ครับ ของเราเราทำ new high ตั้งแต่ Q4 นะครับของปี 20 นะครับแล้วก็ปีเราติดต่อกันมาก็5
ค่ะ
quarter แล้วนะครับ
ค่ะ
ที่เราทำ new high ต่อเนื่องนะครับปีที่แล้วเราปิดไปตอนปี 20 เนี่ยรายได้เราอยู่ที่ประมาณ 1,350 นะครับปีที่แล้วเราปิดไปเราทำได้
ค่ะ
3,350 ก็โตขึ้นมา200 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
อืม
ด้านกำไรสุทธิจากปี 20 ที่เราทำได้ 60 ล้านนะครับ ปีที่แล้วเราก็ปิดไปที่ 226 ล้านนะครับ
ค่ะ
ก็ เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นผลประกอบการที่ดี อย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้แนวโน้มใน quarter หนึ่งรวมไปถึงปี 2565 แล้วทางบริษัทมองยังไงบ้างคะ
ครับ Q1 ปีนี้เราก็พยายามที่จะโต ทำ new high ให้เป็น quarter ที่ 6 นะครับ อันนี้เราก็
ค่ะ
challenge ตัวเราอยู่นะครับ ส่วนปีนี้เราก็ตั้งเป้าว่าเราจะโตกว่าปีที่แล้ว ประมาณ 20% นะครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
เราก็มีการวางแผนปรับกลยุทธ์นะครับ ให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ
ค่ะ
ก็ความมั่นใจครับว่าเราก็ยังโตต่อเนื่องอยู่ครับ
ค่ะ
อืม
ในส่วนของทิศทางของโลจิสติกส์ล่ะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างทางบกทางเรือทางอากาศการแนวโน้มการเติบโตเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ทางเรือนี่ก็ ทางด้าน supply ก็ยังไม่เพียงพอกับ demand อยู่
อืมค่ะ
เหมือนกับที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ทางบกอาจจะมีปัญหาเรื่องราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นแต่ของเราเนี่ยเราไม่มีปัญหาเพราะเรากับลูกค้าเราไม่ใช่ contract ระยะยาวเราก็จะเป็นราคาตลาด
ค่ะ อืม
คือต้นทุนปรับเพิ่มเราก็ปรับเพิ่มราคากับลูกค้าได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ
อ๋อค่ะ
ทางด้าน Air Freight เนี่ย ของบริษัทเราเนี่ย ก่อนหน้านี้จะมีสัดส่วนที่ต่ำแต่ปีนี้เราก็ เสริมทีมนะครับปรับว่าเราจะขยายสัดส่วนรายได้จากทาง
ค่ะ
Air Freight ให้มากขึ้นครับผม
อืมค่ะบอกกลยุทธ์ได้ไหมคะวิธีการที่เราจะเพิ่มสัดส่วนของ
อืม
Air Freight เรามีแผนยังไงบ้างคะ
อ๋อครับผมทาง Air Freight เรามีได้ทีมใหญ่เลยที่เข้ามาร่วมกับทางเรา นะครับแล้วก็ด้วยฐานลูกค้าที่เราเพิ่มขึ้นจากทางเรือเราก็สามารถที่จะให้บริการทาง
ค่ะ
Air Freight ควบคู่เพิ่มเติม ตามไปด้วยได้นะครับ
อ๋ออืมอืมมันก็น่าจะช่วยเพิ่ม
อืม
volume การขนส่งให้เพิ่มขึ้นด้วยเนาะ
ครับผม
ค่ะอ่ะพี่จิมเมื่อกี้เห็นมีอะไรจะถามหรือเปล่า
อืมเออ <laughs> เปล่าอยากรู้ว่าในส่วนของธุรกิจอื่นๆล่ะคะที่เรากำลังสร้างการเติบโตอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับที่เรามีบริการให้สินเชื่อกับคู่ค้าเรานะครับก็ยัง
ค่ะ
เดินหน้า ค่อยๆปรับไปให้เป็นไปตามแผนนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เราเองเราก็มีความต้องการที่จะเพิ่มปริมาณรถโดยที่เราจะไม่เพิ่มรถของเราเองเราจะให้ทางคู่ค้าเราเป็นฝ่ายเพิ่มและเราสนับสนุนทางสินเชื่ออันนี้ก็จะเป็นรายได้ทางอ้อมของเราที่กลับเข้ามาอันนี้ก็ด้วยโมเดลนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ยังขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ส่วนทางด้าน ลานพักตู้สินค้านะครับของเราที่มีลงทุนไว้ตอนนี้ก็มีลูกค้าทยอยใช้บริการเพิ่มมากขึ้นแต่เนื่องด้วยปริมาณตู้คอนเทนเนอร์ตอนนี้ซึ่งขาดแคลนอยู่
ค่ะ
เราเองเราก็จะขยายพื้นที่เท่าที่ความจำเป็นเราก็จะค่อยๆปรับไปนะครับเพื่อรองรับกับ
อืมค่ะ
สถานการณ์โดยรวมนะครับ
ค่ะค่ะในแง่ของธุรกิจบริการปีนี้นี่มองว่าอัตราการเติบโตจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่จากปีที่ผ่านมาครับเพราะว่าเราเริ่มมีการให้บริการเยอะขึ้นแล้วด้วย
ครับผมไปตัวเลขการส่งออกก็ดีขึ้นจากที่ประกาศออกมานะครับ
ค่ะ
และของเราเองเนี่ย จากปีที่ผ่านมาเรามีสถานการณ์โควิดซึ่ง ก็จะมีผลกระทบกับเราในด้านการทำงานบ้างแต่โดยรวมจะเป็นผลบวกกับเราอย่างปัจจุบันเนี่ยที่เกิดสถานการณ์ไม่ว่ารัสเซียยูเครนหรือสถานการณ์วิกฤตโลกต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ของเราเองเราถือว่าอันเนี้ย ไม่กระทบแล้วก็จะเป็นปัจจัย ที่ดีนะครับที่เอื้อกับธุรกิจโลจิสติกส์ครับผม
ค่ะดรขาอยากให้ขยายความตรงนี้อันนี้น่าสนใจมากๆว่าจะเอื้อต่อธุรกิจของเรายังไงบ้าง
อืม
อ๋อครับคือปกติเวลามีสถานการณ์อะไรพิเศษขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ค่าระวางจะปรับขึ้น ตัวบังเกอร์ค่าน้ำมันพวกนี้ก็จะปรับขึ้นนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีเป็นปัจจัยสำคัญของ สายการเดินเรือต่างๆนะครับในการที่ว่าเขาจะ
ค่ะ
set up ราคาหรือเรื่อง space เรือหรืออะไรแต่นี้ด้วยความที่เรามี contract แล้วก็เรามี bargaining power กับบริษัทเรือต่างๆเนื่องด้วยปีหนึ่งเนี่ยเราส่ง เราตัวเลขเราประมาณสัก 80,000 กว่าตู้นะครับที่เราใช้บริการกับสายเรือเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เปรียบนะครับในการที่เราจะได้ต้นทุนที่ต่ำกว่าได้สเปซเรือที่มากกว่า
ค่ะ อืม
ได้ อะไรพวกนี้ครับซึ่งทำให้ เราให้บริการลูกค้าเราได้ดีขึ้นทำให้เราสามารถขยายฐานลูกค้าเราให้มากขึ้นครับ
อ๋ออ่ะโอเคค่ะในเรื่องของการทำดีลควบรวมหน่อยค่ะดรปีนี้มีโอกาสจะได้เห็นหรือไม่อย่างไรแล้วมีกี่โปรเจกต์ที่เราอยู่ระหว่างการศึกษาคะ
อืม
อ๋อคือดีลต่างๆที่เคยคุยกันมาตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับเราก็ยังคุยกันอยู่แต่ยังสรุปไม่ได้นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ยังเป็นอุปสรรคเนื่องจากเรื่องการไปมาหาสู่การเดินทางเนี่ยก็อาจจะ delay ไปบ้างแต่เราก็ยัง move on ไปเรื่อยๆนะครับก็มีคุยไว้หลายดีลอยู่แต่ก็รอจังหวะเวลานะครับเราเองเราก็ให้ความสำคัญแต่ว่าเราเองเราก็ไม่เร่งรีบนะครับเราเองช่วงที่รอเนี่ยเราก็พยายามปรับฐานขยายฐานลูกค้าเรา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทางด้านออร์แกนิกให้เราโตต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับดีลต่างๆก็ยัง
อืม
on อยู่ครับเพียงแต่ว่ารอจังหวะที่จะ close deal ครับผม
อืมค่ะค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตถามดรแบบนี้ค่ะว่าในการบริหารต้นทุนของเราอะค่ะเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามีต้นทุนในหลายเรื่องราวเลยใช่ไหมคะ
ครับของเรานี่จะเป็นระบบ cost plus คือต้นทุนที่เราได้จากบริษัทเรือมาเราจะ มีส่วนต่างที่เป็นค่า handling charge ของเรานะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าเรื่องค่าระวางที่ปรับขึ้นหรือค่าน้ำมันที่ขึ้นเนี่ยเรา ก็จะบวกขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะไม่กระทบโดยตรงกับเรา นะครับแล้วก็ส่วนต้นทุนการทำงาน
อืม
ก็ จากการที่เราปรับกลยุทธ์นะครับเรามีการ work from home มั่งหรืออะไรทำให้เราควบคุมต้นทุนได้ดีขึ้นด้วยนะครับจากสถานการณ์ที่ผ่านมาครับผม
ค่ะ อืมอ่ะโอเคขอให้ดร
อืม
confirm อีกทีว่าปีนี้ยังเป็นปีที่ดีสำหรับ SONIC แล้วก็ธุรกิจโลจิสติกส์ใช่ไหมคะ
มั่นใจครับ
อืมมั่นใจเนาะ
ค่ะ นี่ FC ถาม FC ทิปนะคะถามมาทั้งฝั่ง
อ่ะ ว่า
Facebook และ YouTube แบบนี้ค่ะว่าดรขาแล้วทำไมราคามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คือด้านราคานี่เราก็ไม่สามารถควบคุมได้นะครับแต่ว่าถ้าจะเทียบกับในกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น PE หรืออะไรเราก็เพิ่งจะ10กว่าเท่าก็ต่ำกว่าคนอื่นก็เท่าตัวนะครับ
อืม
ค่ะค่ะ
performance เราก็deliver ออกมาหมดแต่ด้านราคาผมว่าก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ว่า ได้ซื้อของดีราคาถูก
อื
อ่า
ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ
ม
ค่ะจริงๆจริงๆถามเรื่องราคาเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะถามยากนะคะทางผู้บริหารก็จะตอบยากนึงนะคะเพราะว่าเอาเป็นว่าทางผู้บริหารเนี่ยนะดรก็ทำเต็มที่นะคะในการที่จะสร้างธุรกิจให้มีการเติบโตว่าอย่างนั้นนั่นแหละนะคะ
ค่ะค่ะ <laughs> พูดยากใช่ใช่ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ภาพออกมานะเกี่ยวกับผลประกอบการที่เติบโตอย่างต่อเนื่องน่ะมันก็จะสะท้อนในส่วนของราคาเองว่าอย่างนั้นค่ะ
สะท้อนอ่า ค่ะอ่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ทางดรนะคะฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก SONIC มากขึ้นค่ะ
ครับตัว SONIC เราก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างที่เรียนว่าเราทำ new high ต่อเนื่องมาตลอดเราเองเราก็มีความมั่นใจว่าเราจะโตไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะนะครับ
อืม
ค่ะ
ส่วน เรื่องราคาอันนี้ก็ขอเรียนว่าก็อันนี้อยู่เกินความสามารถจริงๆส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ขายหุ้นออกเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ยังมีความมุ่งมั่นที่จะพา SONIC ให้ไปได้ไกลกว่านี้อีกนะครับผม
ค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณนะคะทางดรสันติสุขมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิมในรายการวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่
อ่า ขอบคุณ
ครับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ